โอ้ย น้อยๆอะไรไปดมเขา มันหยังคุณ
หนังหนาขาทึ่มครับ ออกได้เดือนหนึ่งแล้วเด้ เถิกใหญ่
คุณน่ะน้อยๆไปดม
หากินข้าวบ่ลูกไป
หากินอยู่นี่สิเบิ่งนำ
หากินอยู่นี่สิเบิ่งนำ ถ้าแม่หากินตัวใหญ่ๆให้ป้าเบิ่งก่อน
แม่บ้านสวยดอกบ้าน 7 โมงอยู่
ให้มันสวยซะก่อนบ่แม่เอ้ย
เอาแม่ หาตีน้อยๆโค้งมาเลยนะ
หาตีน้อยๆโค้ง แต่มันเป็นสาวมันคือมักของใหญ่แท้
บ่อันนั้นนะ รถใหญ่อะนะ คือขาตกคือน่องไก่
ขาโตยคือน่องไก่